สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ย่านจุฬา เปลี่ยนไปจากยุคเก่าเป็นยุคปัจจุบันนะครับสำหรับแอดมินมาเลาะแถวย่านจุฬาฝั่งทางด้านบรรทัดทองนะครับ ฝั่งนี้ซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์จากเก่าเป็นใหม่นะ ก็คือ ที่ดูจากปัจจุบันเนี่ยตึกแถวตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นตึกเก่าๆแล้วก็มา renovate เป็นตึก ให้ทันสมัยสมัยใหม่ แล้วก็มีที่จอดรถด้านหลังนะครับ คือตรงนี้ถ้าเป็นใน ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ที่สูญพันธุ์ไปแล้วบางถนนเส้นทางบางเส้นถนนเนี่ยก็จะเป็นตึกแถวในรุ่นเก่าก็คือ 3 ชั้น 4 ชั้น 2 ชั้นอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะเป็น ตึกแถวแบบรุ่นเก่าๆตามริมถนนเนี่ยไม่มีที่จอดรถ แล้วก็หมดยุคไปแล้วก็จะส่วนใหญ่ร้านก็จะไม่ค่อยได้รับความนิยมหรือไม่เปิดต่อ แต่ว่าในย่านจุฬาตรงนี้เนี่ยทุกซอยเนี่ยเขาจะ renovate เป็นแบบตึกสมัยใหม่ และมีที่จอดรถด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ย คือตรงนี้เป็นด้านหน้าก็จริงแต่ว่าไม่มีด้านหน้า ตึกหรือว่าอาคารไม่มีที่จอดรถห้ามจอด แต่ภายในด้านหลังนะเขาจะมีที่จอดนะครับตรงนี้ ซึ่งถือว่าเป็นตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์สมัยใหม่ที่ น่าจะเป็นต้นแบบแหละ แต่ว่าที่อื่นน่าจะทำไม่ได้เหมือนที่นี่ เพราะว่าที่นี่ หนึ่งอาจจะเป็นแหล่ง ด้วยแหละนะครับ ที่ผู้คนพลุ่นพล่าน แล้วก็ที่อื่นเนี่ย อาจจะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันซื้อใครซื้อมันอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะน่าจะเห็นความแตกต่างเนี่ยตรงนี้แอดมิน ก็จะมาเดินถ่ายนะครับคลิปหรือว่าถ่ายรูป ไปเรื่อยๆน่าจะเดินจากฝั่งจุฬานะครับ ตั้งแต่นิติศาสตร์ ก็มาในแนว เดินมาในแนวของ สาธิตจุฬานะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เก็บภาพมา จนถึงตรงนี้ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ ในรูปแบบใหม่เนี่ยก็อาคารก็จะทันสมัย อันนี้ renovate จากตึก เก่าแก่เก่าๆเนี่ยแอดมินเคยมาเดินนี่แต่ก่อนนี่แบบ ชิดติดติดติดกันอย่างนี้ก็ไม่ได้สวยงามเหมือนปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้น รูปแบบตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์สมัยใหม่เนี่ยก็จะต้องสไตล์ของจุฬาเนี่ย ร้านแม่ประนาม ตรงนี้เป็น ส่วนใหญ่ก็จะขายร้านอาหาร ร้านอื่นๆเนี่ยอันนี้เป็นทั้งที่พักอาศัยแล้วก็ทำมาค้าขายเหมือนเดิม แต่ว่า ในเรื่องรูปแบบเนี่ยอันนี้ไม่ได้ปิดนะเขาเปิดอยู่แต่ว่าที่จอดรถอยู่ด้านหลังด้านนี้ก็เข้าได้สำหรับลูกค้านะครับ ตรงนี้เนี่ย ดูกันมาเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ยตึกแถวเก่าๆจะไม่เห็นเลยนะครับ จะเป็น ในแนวสมัยใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ถึงจะ renovate ก็ จะ renovate ให้เป็นแบบ สมัยใหม่นะครับ ในสมัยเก่าแบบรุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่มี ทุกซอยเนี่ยแอดมินเคยเดินหลายๆซอยเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไป จากเก่าเป็นใหม่ทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย คือบล็อกก็คือซอยอย่างเนี้ยซอยจุฬา42นี่ด้านหน้านี่จุฬา28นะครับ ตรงนี้ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย แถวๆนี้แต่ก่อนเนี่ยคล้ายๆว่านะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็เหมือน ตึกแถว เป็นค้าขายเกี่ยวกับอะไรนะไอเสียงกง อะไรเก่าเนาะหัวกองพเนินเทินทึกอิเล็กเคคะตาม ท้องถนนริมถนนตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับแถวๆนี้ถ้าจะไม่ผิดก็เป็นในแนวตลาด ในแนวตลาดแล้วก็ นั่นแหละเชียงกงที่แบบมีชื่อเสียงนะคือเชียงกงจุฬาเนี่ยมาแถวๆนี้แอดมินก็เดินมาเรื่อยๆจนเลยตลาดสามย่านนะครับ ตรงนี้ตลาดสามย่าน แต่ก่อนก็น่าจะเป็นตลาดสวนหลวงอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าอันนี้ ต้องขอโทษนะ ถ้าหากว่าจำผิดจำถูกเพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้ค่อยมาเดินแถวนี้เท่าไหร่ ก็เดินมาเรื่อยๆตรงนี้ถึงอุทยาน100 ปี อันนี้ก็สร้างใหม่นะครับ แต่ก่อนก็ไม่ได้มีอุทยานหรอก แต่ก่อนก็เป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์ทำมาค้าขายนี่แหละ ในส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนี้คือด้านหลังที่แอดมิน ถ่ายอุทยานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นใน ส่วนของสนามกีฬา จุฬานะครับ ก็ จะ ต่อกันไปจนถึงสนามศุภชลาศัยนะครับ ตรงนี้ สนามศุภชลาศัยอันนี้ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ก็คือตรงนั้นแหละเนี่ย มุมมองนี้ไปสนามสุขนะครับ ตรงนี้ ดูไปเรื่อยๆตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับ ตรงทุกวันนี้ไม่มีแล้ว แบบรุ่นเก่าๆนะก็จะเป็นอาคาร แบบใหม่ทั้งหมด ถ้าส่วนในเรื่องการทำมาค้าขายนี่ก็ เต็มที่เหมือนเดิม อันนี้ จากตึกแถวอาคารพาณิชย์เป็น คอนโดสูงนะข้างล่างน่าจะเป็นในเรื่องของพวกพลาซ่าได้ด้วยนะตรงนี้ ราคาเห็นติดป้าย3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้านนั่นแหละ กว่าจะเข้าก็ประมาณ5 ล้านนะเพราะว่าตึกแถวที่เขาขายเขาคงยังไม่มีการตกแต่ง ตรงนี้ก็เดินย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ เพราะว่าฝนกำลังจะตกนะครับ ตรงนี้ อันนี้บอกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องวิ่งหนีฝนก่อน ก็เดินมาในแนวนี้แหละนะครับคอนโดมิเนียม พลาซ่าตรงนี้ เดินมาอีกฝั่งทางด้าน ซ้ายมือนี่เป็นสนามกีฬานี่สนามฟุตบอลเห็น ลมแรงมากๆเลยนะครับฝาร้องเปียงปังเปียงปังเนี่ยลมแรงขนาดเนี้ยเนี่ยสนามกีฬาแต่จริงๆก็คือสนามฟุตบอลนะครับ ตรงนี้แอดมินเคยเข้ามานั่งดูเขาแข่งฟุตบอลกันอยู่ แต่ก่อนนะครับ ทีนี้ฝนกำลังจะมานี่ก็ต้องรีบๆหน่อยเนี่ยฮะตรงนี้ก็เดินเข้ามาตรงนี้นะจะถึงตลาดสามย่าน แต่ถ้าฝนตกลงแรงๆนี้แอดมินก็จะเข้าไปหลบที่ตลาดสามย่านนี่แหละแต่ว่ามันแค่เปาะแปะเปาะแปะ ก็ ทำท่านะครับทำท่าจะตกก็เลย เดินไปที่ที่จอดรถดีกว่าเนี่ยก็มาที่จอดรถ ที่จอดไว้นะครับตรงนี้ก็มาดู ทางเดินทางกลับก็มาดูตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ที่แบบเก่าแล้วก็มารีโนเวทเป็นให้เป็นแบบสมัยใหม่นะครับตรงนี้ที่จะรถจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ฮะ อันนี้น่าสนใจนะครับ คลิปหมดยุคตึกแถวย่านจุฬาขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ